Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้อยากเอาหนังสือเล่มหนึ่งเนาะมารีวิวให้ฟังนะครับ ชื่อหนังสือคือความทุกข์ครั้งสุดท้าย เขียนโดยคุณเอนิ้วกลมเนาะ ก็ต้องบอกว่าผมมาเป็น เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับของคุณนิ้วกลมอยู่แล้ว แล้วก็เกือบต้องเรียกว่าถ้าเป็นหนังสือยุคหลังๆแล้วกันเนาะถ้าเป็นยุคแรกๆบางบางเล่มอาจจะมีว่าข้ามไปบ้างไม่ได้ไม่ได้อ่านบ้าง แต่ว่ายุคหลังๆไม่มีเล่มไหนพลาดเลยนะครับ ผมก่อนที่จะคุยเรื่องเรื่องหนังสือความทุกข์ครั้งสุดท้ายเนี่ยขออนุญาตน่าจะน่าจะต้องจัดสองตอนแหละเพราะว่าได้ข้อคิดมาค่อนข้างเยอะ แต่ขออนุญาตเล่าเล่า แพทเทิร์นอันนึงเนาะที่ผมจับตัวผมได้นะ เวลาผมติดตามหนังสือของคุณเอเนี่ย มันจะเริ่มต้นอย่างนี้คุณเอเนี่ยจะโพสต์ Facebook ผมก็เป็นคนที่ติดตาม Facebook ทั้งส่วนตัวแล้วก็ Facebook ทั้งทั้งเพจ นิ้วกลมของคุณเอเนี่ย Round Finger เนี่ย คุณเอก็จะโพสต์ว่า จะเข้าถ้ำแล้วนะจะเขียนหนังสือแล้วนะ เราก็ตื่นเต้นทันทีในฐานะคนอ่านเนาะ เราก็รู้ว่าจะมีหนังสือที่มีคุณภาพออกมาแน่ๆในมุมของผมซึ่งผมชอบฝีมือคุณเอเนี่ย คราวนี้คุณเอก็จะแบบไปเข้าถ้ำไปทะเลไปอะไรเงี้ยเจ็ดวันระหว่างระหว่างเข้าถ้ำคุณเอก็จะอัปเดตตัวเองนะว่า เนี่ย เขียนได้ห้าบทแล้วเจ็ดบทแล้วโหเขียนมันมากอะไรเงี้ย เวลาเราเห็นคนที่ทำอะไรที่มันสนุกสนุก ทำอะไรที่มันมีความมันอยู่ใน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 ใจเนี่ยเราก็จะแบบอยากสนับสนุนส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็มีความตื่นเต้นว่าเล่มนี้ต้องสุดยอดอะไรเงี้ย แล้วก็คุณเอกก็จะมาโพสต์ว่า เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานได้ตีพิมพ์อะไรเงี้ยอ่าเราก็รู้ว่าอีกไม่นาน ผมก็มีโอกาสได้เจอคุณเออยู่หลากหลากหลายวาระนะครับล่าสุดก็เชิญมาบุ๊คคลับหรือว่าบางทีก็ได้มีโอกาสไปทานข้าวกับกลุ่มคุณรวิทย์คุณเอบ้างนะครับ เราก็จะจะเจอหน้าเจอตากันคุยกันอะไรเงี้ยคุณเอก็จะพูดประจำนะบอกผมประจำบอกว่า อาจารย์อาจารย์ไม่ต้องซื้อหนังสือนะอาจารย์แนะนำหนังสือผมเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมส่งมาให้ ทุกครั้งคุณเอพูดแบบนี้แต่ผมไม่เคยเชื่อเลยคือเวลาคุณเอโพสต์ปุ๊บผมก็กดสั่งซื้อทันที ข้อหนึ่งคือผมอยากอ่านเร็ว <laughs> คือคือคุณเอก็ไม่ได้ว่าคุณเอส่งมาช้านะครับคุณเอก็ส่งผมเห็นส่งให้หลายๆท่านก็ก็ก็ส่งส่งค่อนข้างเร็วนะแต่ว่า หนึ่งอยากอ่านเร็วสองอยากสนับสนุนแหละในในมุมซึ่งซึ่งผมก็เป็นแค่ คนเล็กๆคนหนึ่งนะแต่ว่าในมุมของเวลาเราเห็นเพื่อนเราเขียนหนังสือเราก็อยากซื้อหนังสือเพื่อนแบบนั้นน่ะ แต่คุณเอกก็ไม่ได้นิดนิดว่าผมต้องซื้อต้องซื้ออะไรนะครับแต่พอยคือว่าหนังสือคุณเอกจะเป็นหนังสือที่เหมาะมากกับการอ่านในช่วงก่อนนอน แต่ผมอ่านหนังสือคุณเอ๋เป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยเนาะเวลาผมอ่านเนี่ยมันจะอ่านแล้วติดมือคำว่าติดมือถ้าใครจำได้ผมอ่านหนังสือเนี่ยผมอ่านหลายเล่มพร้อมกัน สลับไปสลับมาก่อนนอนจะมีหนังสือวางอยู่หัวนอนเล่มนึงลงมาข้างล่างจะมีหนังสือวางอยู่ใน living room ห้องนั่งเล่นเล่มเล่มนึงไปในรถมีเล่มนึงอะไรเงี้ยผมผมจะวางไว้หลายที่ แล้วจะอ่านในที่ที่ใดก็จะวางไว้ตรงนั้นแหละ หนังสือที่อยู่ในห้องนอนจะไม่ลงมาอ่านในในห้องนั่งเล่นหนังสือห้องนั่งเล่นจะไม่หยิบขึ้นไปอ่านห้องนอน ผมจะอ่านแบบนั้นแล้วมันมันทำให้ผมอ่านได้เยอะด้วยมั้งแต่พอยคือหนังสือคุณเอ๋เนี่ยมันจะติดมือไปเลยครับ เอาไปขึ้นอ่านอ่านก่อนนอนเสร็จอ่านตอนเช้าเสร็จลงมาห้องนั่งเล่นถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็มาอ่านต่อ ถ้าเป็นวันธรรมดาติดตัวไปที่มหาวิทยาลัยเวลารอนักศึกษาจะเข้าเรียนผมไปถึงก่อนครึ่งชั่วโมงผมก็นั่งอ่านอะไรเงี้ยเพราะนั้นจะเป็นหนังสือที่อ่านรวดเดียวจบรวดเดียวจบอาจจะไม่ใช่ครั้งเดียวจบนะครับแต่ว่า แบบ ไม่ไม่มีหนังสืออื่นคั่นอ่ะ อ่ะกลับมาครับหนังสือความทุกข์ครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นหนังสือที่ตามชื่อเลยคือความทุกข์ พูดถึงความทุกข์ว่าทำไมถึงทุกข์โดยใช้หลักของพุทธศาสนา ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นตัวแบ่งบทแต่ว่าพอพูดแบบนี้ปุ๊บคนบางคนอาจจะโหแย่แล้ว ฉันจะต้องอ่านแบบ พุทธเหมือนหนังสือหนังสือพระหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่หนังสือพระไม่ดีนะครับดีแต่ว่าหลายคนก็จะไม่ค่อยกล้าอ่านเพราะว่ามันจะมีศัพท์บาลีสันสกฤตเต็มไปหมดเลยเราไม่ค่อยเข้าใจ ต้องบอกว่าไม่ใช่ฮะ คือเขาแบ่งตามตามตามพุทธศาสนานั่นแหละมีบาลีอยู่บ้างแหละแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากมากมายแล้วก็เป็นเรื่องราวที่อ่านง่ายแล้วช่วยลดความทุกข์ได้ พอผมอ่านหนังสือของคุณเอเสร็จเนี่ยผมก็เอามาทำเป็นข้อคิดเหมือนเดิม ได้มายี่สิบเก้าข้อนะครับเพราะนั้นแบ่งเป็นสองตอนเพราะว่าหนึ่งตอนคงไม่พอ อัดเข้าไปยี่สิบเก้าข้อคงคงแบบ รีบๆพูดหรือไม่ก็จะยาวไปนะครับ อ่ะเริ่มแรกเลยครับ อยากจะเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นพลังเนี่ยเราต้องทำ สิ่งที่เราต้องทำคือการยอมรับว่าความทุกข์มีอยู่จริงและเผชิญหน้าความทุกข์นั้น ถ้าเราพยายามหลอกตัวเอง ไม่เห็นทุกข์เลยทั้งที่คุณทุกข์เนี่ยคุณจะแก้อะไรไม่ได้ คุณต้องยอมรับว่ามันมี คุณทุกข์ก็ถือคุณทุกข์แล้วต้องกล้าสู้กับความทุกข์นั้นไม่ว่าความทุกข์นั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร และเดี๋ยวมันจะมีวิธีการ ลดความทุกข์เปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นพลังในการขับเคลื่อนนั้น อย่างแรกคือยอมรับว่ามีอยู่จริงสองคือเผชิญหน้าความทุกข์นั้น ข้อสองครับ ความทุกข์ครั้งสุดท้ายซึ่งเป็นชื่อหนังสือเนี่ย หมายความว่าเรายังล้มได้นะครับ แต่การล้มจะไม่ใช่ความทุกข์อีกต่อไปผมผมชอบประโยคนี้คือตามชื่อความทุกข์ครั้งสุดท้ายเนี่ยบางคนอาจจะตีความหมายว่าโอ้อ่านเล่มนี้แล้วต่อไปชีวิตจะไม่มีความทุกข์เข้ามาเข้ามาในชีวิตอีกเลยซึ่งถ้าใครเขียนแบบนั้นมันมันเป็นการ overclaim ในแง่ที่ว่า ความทุกข์หลายๆอย่างเนี่ยเรา control ไม่ได้นะ มันมันจะเกิดขึ้นอ่ะเช่นการที่เราไปสมัครงานเอาแบบ ยกตัวอย่างเรื่องงานแล้วกันนะ แล้วเขาไม่รับเราถามว่าเราเราเรามีความทุกข์ไหมมี ถูกไหม มันไม่ใช่ไม่มีนะครับ อ๋อไม่รับเราเราเรามีความสุขจังเลยนี่เขาเรียกหลอกตัวเองนะครับหลอกตัวเองซึ่งไม่ใช่วิธีการแก้ไข อ้าวแล้วงั้นจะไม่เรียกความทุกข์ครั้งสุดท้ายอ่ะ คือความทุกข์ครั้งสุดท้ายคือต่อให้มันมีความทุกข์เข้ามามันจะไม่กระเทือนเรามากอ่ะ คุณไปสมัครงานครั้งแรกแล้วเขาไม่รับนี่โหคุณเสียศูนย์ คุณรู้สึกตัวเองไร้ค่า คุณรู้สึกว่าไม่มีใครสนใจคุณคุณแบบเศร้า แต่ถ้าเกิดคุณอ่านหนังสือแล้วคุณคุณคือซึ่งเขามี methodology หรือว่ามีวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติตัวต่างๆเนี่ย ต่อไปอ่ะคุณจะสมัครงานแล้วก็มีสิทธิ์ที่เขาจะไม่รับคุณนะไม่ใช่ว่าแบบอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วต่อไปสมัครงานที่ไหนเขารับหมด ทำอะไรสำเร็จหมดมันเป็นไปไม่ได้ครับมันจะต้องมีผิดหวังแต่คุณจะรู้สึก ว่าการผิดหวังนั้นมันไม่ได้กระเทือนคุณสักเท่าไหร่นี่คือความหมายของความทุกข์ครั้งสุดท้าย ผมผมชอบนะแล้วผมผมเคยให้คำแนะนำ เด็กวัยรุ่นแล้วกันเนาะซึ่งซึ่งบางคนก็อาจจะมีความทุกข์อยู่อะไรเงี้ย ผมผมยกตัวอย่างของผมเองนะผมบอกว่า เวลาเวลาเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่อะบางคนเขากังวลนะเขากลัวว่าพอเป็นผู้ใหญ่แล้วมันจะลำบาก เป็นผู้ใหญ่แล้วจะเครียดเป็นผู้ใหญ่แล้วจะมันจะเหนื่อยผมว่าส่วนหนึ่งที่เขากลัวเพราะว่าผู้ใหญ่หลายคนขู่เขาอะ แหม เรียนแค่นี้ยังบ่นเดี๋ยวคอยดูมาลองมาทำงานแล้วจะรู้ ว่าตอนเรียนสบายแค่ไหน ในมุมของผู้ใหญ่ที่พูดแบบนี้เขาก็เหมือนกับพยายามจะบอกว่าสิ่งที่ที่ตัวที่เด็กเจอเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ แต่ในมุมของเด็กบางคนแล้วกันนะ เขาจะมองว่าโอ้โหแค่นี้ฉันก็จะแย่อยู่แล้วเว้ย แล้วผู้ใหญ่บอกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล็กน้อยมาก งั้นอนาคตฉันมืดมืดมนมากสิ อนาคตฉันต้องไปเจองานที่มันแย่กว่านี้อีกเหรอโอ้แย่จังเลยฉันไม่อยากเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ย แต่ผมพูดแบบนี้ ผมบอกว่า เวลาเราโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยบางทีเราอาจจะเจอความทุกข์ที่มันมากกว่าตอนเป็นเด็กในปริมาณที่มันมากกว่า เราอาจจะต้องมีภาระรับผิดชอบมากกว่าเป็นตอนเด็กแต่อย่าลืมนะว่าตัวเราก็จะเปลี่ยนไปเราก็จะแข็งแกร่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะมีความทุกข์มากขึ้นนะครับ เพราะเราเติบโตขึ้นตาม ผมยกตัวอย่างเหมือนตอนเด็กๆตอนเด็กๆเวลาเราเดินสักประมาณร้อยเมตรอ่ะเราก็บ่น เมื่อยแหละเราอยากให้พ่อแม่อุ้มแหละ แต่พอโตโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เราต้องเดินหนึ่งกิโลอ่ะ ถามว่าหนึ่งกิโลอ่ะมันไกลกว่าร้อยเมตรหรือเปล่าไกลกว่า แต่บางทีการเดินหนึ่งกิโลเราไม่เห็นน้อยให้ใครอุ้มเลย แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรมากมายด้วย เพราะอะไรครับ เพราะเราโตขึ้นครับ กล้ามเนื้อเราแข็งแกร่งขึ้นมันไม่มันไม่ใช่เป็นขาเล็กๆแค่ไม่มีกล้ามเนื้อแบบเด็ก เหมือนกันครับชีวิตมันเป็นแบบนั้นโตขึ้นมันอาจจะเจอปัญหาที่ยากขึ้นแต่เราก็จะแข็งแกร่งขึ้น ผมพูดมาซะยาวเนาะผมว่าความทุกข์ครั้งสุดท้ายเนี่ยสำหรับผมอะผมอ่านแล้วสื่อมาเป็นแบบนี้ คือจะสร้างกล้ามเนื้อให้กับจิตใจเรายังไง ให้ต่อไปความทุกข์แบบนี้ที่มันเข้ามาเนี่ย มันจะกระเทือนเราได้น้อยกว่าเดิม แบบนั้นครับ ข้อสามครับ ความทุกข์คือธรรมชาติของมนุษย์ครับ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อความสุข แต่เราเกิดมาเพื่อมีชีวิตรอด ทำไมมนุษย์ถึงต้องทุกข์ เพราะมนุษย์อยากอยู่รอด และความที่เราจะต้องอยู่รอดเนี่ย เราต้องระแวดระวังภัยต่างๆ ผมเคยเล่าให้ฟังครับว่าในอดีต บรรพบุรุษเราอาจจะมียีนสองแบบ ยีนแบบมองโลกในแง่ดีสุดๆ กับยีนคนที่หวาดระแวง ในอดีตเนี่ยมันมีอันตรายเต็มไปหมดครับ มันมีเสือที่รอดักกินเรา มันมีหมีที่คอยทำร้ายเรา คราวนี้ยีนที่แบบชีวิตไม่ต้องมีอะไรกังวลเนี่ย ก็อาจจะโดนเสือกินไปแล้ว เพราะว่าเห็นพุ่มไม้สั่นไหว พวกนี้ก็เดินลุยเข้าไป คิดว่าเป็นนกตัวหรือกระต่ายตัวน่ารักน่ารัก เพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีอะไรกังวล ก็โดนเสือกินบ้าง โดนหมีกินบ้าง แต่คนที่เป็นบรรพบุรุษเราที่มียีนหวาดระแวงว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นเสืออย่าไปเสี่ยงดีกว่า เขาจะชีวิตมีชีวิตรอด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือธรรมชาติของพวกเราครับ เราเป็นเนี่ยข้อสี่ต่อเลยนะ เราคือลูกหลานของบรรพบุรุษที่มีความวิตกกังวลทั้งนั้นครับ เนี่ยข้อสี่ผมเขียนแบบนี้ มันจึงเวลาคุณวิตกกังวลเนี่ย คุณคุณบอกตัวเองว่าคุณไม่ใช่คนประหลาดครับ เพราะเราคนเราในโลกเนี้ยสืบสายพันธุ์มาจากคนวิตกกังวลครับ แต่การวิตกกังวลทำให้เราอยู่รอด ข้อห้าครับ ธรรมชาติคัดสรรให้ผู้ที่เป็นทุกข์ คือผู้ที่ได้ไปต่อ นี่ไงครับ เมื่อกี้ที่ผมเล่าอ่ะ คนที่ไม่มีทุกข์เลย ชิล สบายทุกเรื่อง ไม่ต้องระวังอะไรสักอย่าง ตายหมดแล้วครับ เพราะว่าบรรพบุรุษนั้นโดนเสือกินหมดแล้ว แล้วจริงๆความวิตกกังวลเนี่ย มัน มันไม่ใช่เรื่องแย่นะ คุณลองนึกภาพว่าปัจจุบันถ้าเกิดคุณทุกข์ คุณไม่วิตกกังวล คุณไม่ทุกข์เลย คุณอาจจะขับรถด้วยความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เพราะคุณไม่ ไม่กลัวอะไรเลย ดีเหรอครับแบบนั้น มีใครบอกว่าห้ามกินอาหารที่มันมี น้ำตาลเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพเสีย ไม่ทุกข์เลย ไม่สนใจ ไม่ต้องวิตกกังวล กินแหลก ดีเหรอครับ จริงปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ธรรมชาติคัดสรร คนที่คิดแบบนั้นก็ ก็จะสุขภาพแย่แล้วก็ไม่อยู่ในโลกนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ ที่ ที่อยู่ในโลกนี้คือคนที่ มีความระแวด ระแวดระวัง ข้อหกครับ สมองเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีความสุขครับ สมองเราไวต่อเรื่องลบที่เล่าให้ฟังครับ เราไวต่อสิ่งพยานอันตรายต่างๆ เพราะว่าเราอยากมีชีวิตรอด เพราะฉะนั้นเนี่ย บทหนังสือเล่มนี้เปิดขึ้นมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนแปลกประหลาด คนที่มีความทุกข์คือคนปกติ พูดแบบนี้ในทางกลับกันบอกเอาตายแล้วงั้นผมมีความสุขผมผิดปกติหรือเปล่าไม่ครับ เดี๋ยวหนังสือจะเล่าให้เราฟังก่อนว่า แต่ว่าในบรรดาความทุกข์ที่เข้ามาเนี่ยบางอย่างเนี่ย เราทุกข์เกินไป ผมขีดเส้นใต้คำว่าเกินไป สมองเราอ่ะไวต่อเรื่องลบ แต่ถ้ามันไวเกินไป มันจะไม่ดี มันไวว่าเราไม่ควรจะไปเดินเล่นบนทางด่วนอย่างนี้ดี สมองเราเตือนเราว่าเราไม่ควรจะขับรถด้วยความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างนี้ดี แต่หลายๆ ครั้งสมองเรามันเซนซิทีฟไป มันกลัวจนเกินไป แล้วมันก็ทำให้ความสุขเราน้อยเกินไป มัน keyword อยู่ที่เกินไปอ่ะ ข้อเจ็ดครับ ความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นจากความจริงตรงหน้า แต่เกิดจากวิธีที่สมองตอบสนองต่อสิ่งนั้น เนี่ยครับ สิ่งนี้แหละครับที่เราต้องเริ่มนั่งคิดว่า ถ้าใครเริ่มมีความทุกข์มากเกินไป คือผมกลับมาที่ concept นะครับ ความทุกข์เป็นเรื่องปกติ แต่มันจะเริ่มเข้ามารบกวนเรามาก เพราะว่ามันเริ่มที่จะมันมันจะเยอะเกินละ ฉันเริ่มนอนไม่หลับละ วันๆฉันวิตกกังวลทั้งวันละ อย่างนี้แปลว่ามันเริ่มจะทำหน้าที่มากเกินไปละ คราวนี้เขาบอกว่า ความทุกข์ไม่เกิดจากความจริงแต่เกิดจากวิธีการที่สมองตอบสนองเนี่ย ผมยกตัวอย่างให้ฟัง ความจริงคือคนขับรถปาดหน้าเรา นี่คือความจริง คุณเห็นเห็นเลย เข้ามาแทรกเลย แล้วปาดปุ๊บเลย คุณเบรก แล้วก็บีบแตรเลย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณตอบสนองกับสิ่งที่เป็นความจริง อย่างไร มันจะถึงจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ถ้าการตอบสนองคือไอ้นี่มันท้าทายเรา ไอ้นี่มันคนเห็นแก่ตัว ไอ้นี่มันแย่มากนะ มันมาปาดหน้าเรา เดี๋ยวเราจะต้องจัดการมัน นี่คือสมองตีความ ความทุกข์เกิด ความโกรธเกิด แต่ถ้าเกิดการตีความสมองเราตอบสนองคือ สงสัยเขาต้องรีบไปโรงพยาบาลเนี่ยต้องเราต้องดีแล้วแหละที่เขาเขาเขามาเข้าเลนตรงนี้ได้ ทั้งทั้งที่จริงมันคือการปาดหน้าแล้วเราไม่รู้ความจริงหรอกครับว่าไอ้การปาดหน้านั้นมันเกิดจากความรีบที่เขาต้องรีบไปโรงพยาบาล หรือว่ามันเกิดจากความ มักง่ายความเห็นแก่ตัวของเขาเราไม่รู้หรอก แต่สมองเราตีความแบบไหนเราจะรู้สึกแบบนั้นจริงไหมถ้าเราตีความว่าเขามักง่ายเขาเห็นแก่ตัวเราก็จะโกรธ ถ้าเราตีความว่าเขาคงรีบไปโรงพยาบาลเราก็จะไม่โกรธเราอาจจะชะลอให้เขาเข้าด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นความทุกข์มันคือการตีความ ข้อ แปด ครับ เรามักจะมีความอยากได้ อยากหลีกเลี่ยง อยากควบคุม เนี่ยคือความอยาก สาม อย่าง อยากได้ อยากได้รถใหม่ อยากหลีกเลี่ยง ไม่อยากทำงานกับคนคนนี้เลย อยากควบคุม อยากให้ลูกเราทำอย่างนี้ ให้พ่อแม่เราทำอย่างนี้ ไอ้ความอยากเนี่ยคือต้นเหตุความทุกข์ ทำให้เราไม่เคยพอใจในปัจจุบันเลย อยากได้เราไปอยู่ในอนาคต อยากหลีกเลี่ยงอยู่ในอนาคต อยู่อยากควบคุมต่างๆเนี่ย คือคือพวกนี้มันมันมันเป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้ แล้วก็เราก็จะไม่ happy กับสิ่งที่เรามีอยู่ ข้อ เก้า ครับ อยากมีความสุขคือเลิกตอบสนองในทุกความอยากของเรา เอางั้นแปลว่าไม่ต้องทำงานหรือไง ไม่ใช่ บางบางความอยากคุณก็ตอบสนองได้ครับ อยากได้บางอย่างคุณก็พยายามได้ แต่ถ้าอยากได้ทุกอย่างแล้วต้องได้ทุกอย่าง คุณทุกข์แน่นอนฮะ เพราะนั้นเลิกตอบสนองทุกความอยากของเรา เราจะมีอิสรภาพภายในที่แท้จริงครับ ตอบสนองบางอย่างได้นะครับ อยากหลีกเลี่ยงอยากหลีกเลี่ยงบางอย่างได้ แต่ถ้าจะหลีกเลี่ยงทุกอย่าง ยากครับ อยากควบคุมบางอย่างควบคุมได้ครับ แต่ว่าจะควบคุมทุกเรื่องยากครับ สิบ นะครับ ที่เราไม่มีความสุขก็เพราะว่าเราไม่เคยคิดว่านี่แหละสมบูรณ์แล้ว มนุษย์เป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้เรายังไม่มีเงินเราบอกมีสักล้านหนึ่งเราจะมีความสุขมากๆเลย เชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เลยมีล้านหนึ่งก็ยังไม่มีความสุขครับ เพราะเราไม่เคยคิดว่าพอแล้วแหละกับเงินหนึ่งล้าน ถึงตอนนี้เราไม่มีเราจะคิดว่าหนึ่งล้านพอพอแน่ๆ แต่เชื่อไหมครับ พอไปถึงจุดนั้นเรารู้สึกว่าอยากได้สิบอะพอได้สิบปุ๊บเราจะอยากได้ร้อยอะพอได้ร้อยปุ๊บอยากได้พันอะมนุษย์เราจะไม่มีส่วนใหญ่แล้วกันนะไม่คิดว่าตอนนี้มัน happy แล้ว ผมโชคดีแล้วกันนะผมว่าผมมีชีวิตที่ที่ดีอย่างหนึ่งนะผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำให้ผมคิดแบบนี้ได้นะอาจจะเป็นการอ่านหนังสือประเภทนี้แหละ หรืออาจจะเป็นการเขียน gratitude journal หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมรู้สึกว่าที่นี่เดี๋ยวนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วผมผมผมคิดได้แบบนั้นจริงๆนะอาจจะไม่ได้ตลอดเวลานะอาจจะไม่ได้ตลอดเวลาแต่ว่าคิดได้แบบนั้น ซึ่งซึ่งก็อยากชวนชวนชวนคิดชวนคุยนะครับเนี่ยครับข้อ สิบเอ็ด อยากลดความทุกข์เราต้องรู้จักชื่นชมสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน คือถ้าเกิดเราเราแบบเอาแต่มองแต่สิ่งที่เราไม่มีเราจะมีแต่ความทุกข์ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากลดความทุกข์นะ คุณมองรอบตัวครับ ขอบคุณตอนนี้ผมมองรอบตัวนะ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ ขอบคุณไมโครโฟนที่ทำให้ผมทำพอดแคสต์ได้ ขอบคุณเครื่องปรับอากาศที่ทำให้อากาศไม่ร้อนเนาะ ขอบคุณต้นไม้ใบหญ้าเขียวๆที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมทำให้ผมได้ได้ได้มองแล้วสดชื่น ขอบคุณพิกเกิลบอลที่ทำให้ผมได้ออกกำลังกาย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นกำลังใจให้ได้เดินกับคุณแม่ทุกเย็น ได้กอดคุณพ่อเมื่อวาน ขอบคุณภรรยา ขอบคุณลูกชายลูกสาวโอ้มีเรื่องหลายเรื่องเลยที่เราสามารถที่จะชื่นชมสิ่งที่เรามี ขอบคุณสิ่งที่เรามีได้นะครับ ก็วันนี้หยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ จากหนังสือนะน่าจะมีจำหน่ายในร้านแล้วแหละ ผมไม่ได้ไปร้านหนังสือสักพักแล้ว แต่ว่าในเพจของคุณนิ้วกลมมีแน่นอน ความทุกข์ครั้งสุดท้ายของคุณเอนะครับ นิ้วกลมสราวุธเฮงสวัสดิ์เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อครับสำหรับข้อคิดของหนังสือเล่มนี้ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.